เอาไปดิ เนี่ยตัวสูงดีนี่เห็นไหม ไม่นิดหน่อย
สวัสดีค่ะดิฉัน ชื่อเด็ก ชาย สาวถูกนักเรียนประเทศค่ะ
เดี๋ยวพอเรียบร้อยปั๊บก็ปัก
เหมือนอ้อม
ไปเลยดีดำเปล่า เดี๋ยว
จะติดดอกไม้กรรมการไหมเอารีบคนละชิ้นคนละชิ้น คนละชิ้นเอามาเลยมาเลย เร็ว